เอ้า ไป เออ อ่ะ ไปไหนอะอย่าบอกว่าไหลไปไหนอะ ตาโปไปไหนแล้ว อ๋อชิบหายละกูทำเขา <laughs> ไม่นะ เชียร์แล้วไง ป้าเอ้ยเอ้าตายปะเนี่ย ได้ล็อกรถปะเนี่ย โอ้โอ้ล็อกรถด้วย ลงครั้งแรกก็จมเลยอ่ะหมอจะมาไหมเนี่ย ฮัลโหลครับ
แฟน
ไข่ต้ม
ครับพี่
มาหามาหาหน่อยได้ไหมอ่ะแฟนพี่จมน้ำเนี่ยหมอไม่มาเนี่ยรถรถก็ล็อกเนี่ยเขารถรถของเขาอ่ะ
คือเคยให้ผมไปรับใช่ไหมได้ได้ได้
ใช่ใช่ใช่
ส่งโลมาเลยพี่
ครับครับ เราผิดเองเราขอโทษ เราไม่ได้มาชวนเล่นน้ำตกเลย มันนนนะ มาแล้วมาแล้ว
อ๋อจะมาออกเดทนี่
จะไปเล่นน้ำกันอ่ะ
หมอไม่มาเลยเหรอ
ใช่ส่งจีพีเอสมาเราอะ
ไปเดี๋ยวไปไปโรงพยาบาลดีกว่า
เดี๋ยวต้องไปโรงพยาบาล ทำอะไรอยู่อ่ะ
ผมหมอผมนั่งอยู่สภาดินั่งนิ่งไม่รู้จะทำอะไรอะ
สภาชุดไหนอ่ะชุดใหม่
ชุดใหม่สิบกว่าคนอะ
พวกไหนอ่ะ
ไม่รู้ดิพี่เขารับรับรับสมัครทุกคนอะ
ก็เนี่ยแหละก็มาบ่อยๆนั่นแหละ
อ่าแฮ่ จากบ่อยๆอย่าเป็นทุกวันละ
โอ้ย เอา <laughs> อะไรวะน่ะ เวลาเก็บขัดอ่ะ พี่จะทำเปิดธุรกิจขายข้าวอ่ะ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวมีส่วนลดให้
ใช่เหรอ เฮ้ยใช่เหรอ เฮ้ยผมผมเห็นเขาขายชุดละพันอะมันเอากำไรยังไหนชุดละพันอะ
ใช่
เป็นไปไม่ได้
มานอนเตียงมาเลยครับมาครับ
ไปเถอะ
หญิงนอนเตียงปะครับ ฮัลโหล
นอนนะครับนอนนอนข้างบนน่ะแถวน้ำตกอ่ะ
เอ่อ มาจากน้ำตกเลยเหรอฮะ
ใช่ครับ
โอเคหมอเพิ่งมาเข้าเวรโอเคครับเดี๋ยวหมอช่วยดูให้อีกทีฮะ
เอ้ยอะไรอ่ะ
มันเล่ามันมันมันเล่าไม่หมดเลยครับคือคือว่ามันมันต้องทำหนังสือเลยอะครับต้องเป็นเล่มเลยนี่ครับ
ทำไม
ไม่ไม่ครับไม่
คุณแบดคุณไปยืนตรงนู้นคุณแบดไปยืนนู่นก่อน
ไข่โตก็พูดไปเรื่อยอ่ะโอเคโอเค
ถึงคนเราจะมีสี่ห้องอ่ะมันก็รักได้สี่คนก็จริงครับแต่ผมว่าสำหรับเขานี่รักเดียวอยู่แล้วครับ บอกให้รู้ไว้หัวใจรักจริง ไม่เคยรักจริง คุณแบ๊ดไปเลยครับ นะครับไม่ไม่ไม่เชื่อคุณลองแบบว่าลองลองลองแบบใช้ชีวิตประจำวันกับเขาดูครับเป็นแบบที่ผมพูดเลยครับ แล้ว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 คุณคิดว่าเขาเขาเป็นคนยังไงครับอ๋อคุณคุณเพิ่งรู้จักนะครับแต่ผมว่าโอเคนะครับคนเนี้ยครับ
ยืนซะใกล้เลย
เนี่ยนะครับของนี้มองตาก็รู้ใจครับยินใกล้ยินไกลเขาก็รู้ครับว่าผมพูดอะไรครับผมผมไม่ค่อยอยากจะพูดเลยดิมันพูดอะต้องแบบมันมันต้องเป็นหนังสือเดียวครับเป็นเล่มเลยครับถ้าถ้าผมจะพูดอะ
ขอ
โอ้ยอะไรเนี่ย
ความดีเขาเยอะจัดอะดิครับขอให้ธุรกิจเปิดร้านข้าว ร่ำรวยนะ
ส่วนลดพี่ไม่ลดให้แล้วนะเอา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 แบบปกติ
เปิดรถอ่ะ <laughs> ชุดชุดละห้าร้อยอะพี่
ชุดพันหนึ่งเหมือนเดิม
เจอไม่ใช่
เอาหมอไม่มา
มองเมื่อกี้มองไม่เห็นด้วยอะดีนะเห็นลางๆอ่ะไปอุ้มทันเอาไว้อ่ะ
โอเค ดิ เดินยังเซ
ว่ายน้ำไม่เป็นนะ
อืมมันน่าจะมี surfboard เนาะ
ระหว่างแสงดวงอาทิตย์ข้างหลังกับเหม่งอะไรสว่างกว่ากัน
โอ้โหนี้มีเขตนะ
โอ้ย
อ๋อขอโทษค่ะขอโทษ
ตกน้ำอีกนะ เดี๋ยวก็จมน้ำอีกหรอก
ไม่กลัว
อ่ะ
กลัว
ไม่กลัวเอาแล้วถ้าแบทหาไม่เจอล่ะ
อ่าไม่เจอเขาก็จมอยู่นี่แหละ
What happened? What happened? Oh my.
เดี๋ยวเคกเลย
Oh, every time I see you, 그대 눈을 볼 때면 자꾸 가슴이 또 설레어와. 내
รู้จักรถไต่ทาง ไปเลย งั้นก็ขึ้นไปเลย ใครลงใครลงไปถึงข้างล่างก่อนคนนั้นชนะไปแล้ว ที่ไว้ทันทีไว้ทันที อุ้ยโอ้โอ้โอ้ เฮ้ย เด็ดเอามาให้จากตรงเนี้ย
อ่าไม่ใช่เราก็เด็ดนะบอกเลยเอ้ย
อ๋อ วันนี้แม่ทำให้เจ็บตัวสองรอบเลยอ่ะ คนขายต้องอยู่ตรงนี้นะครับเอาฮอทดอกซอสซอสพริก
มีแต่มายองเนส
มะเขือเทศแล้วมีน้ำไหมครับอ่ะฮอทดอกน้ำปลาร้าอะไรครับเนี่ย
ใช่ใช่
ดีเจแฟนบันนี่อ่ะ
แรดเหรอ
ซีเจอยู่ไหนอะคนไหนวะ
นี่แหละคนนี้แหละคนนี้แหละ
เอ้ย
ซีเจ
ไม่เจอกันนานแก่ขึ้นเยอะเลยนะหัวขาว
ใช่
เพส
เลย
โอ้เราหน้าแก่นี่แบบหน้าเด็กสุดแล้วนะ
<laughs>
ฉีดโบท็อกซ์มาตั้งเยอะบอกหน้าแก่
หน้าตึงเลย
โอเค
จุน
สวัสดีครับ
อ่าอ่ะ
ฟังดู
เอ้ยมีปลาด้วยเหรอวะ
อะไรวะ
ใช่
เก็บตังค์ได้เท่าไหร่แล้ว
ตั้งเนื้อทั้งตัวมีหมื่นเดียวแฟนอันเนี้ยบันนี่ที่ที่โทรไปเมื่อกี้
เฮ้ย
อ๋อ
แต่วันนี้คิดว่า
ใช่
งงนะ
สาว วันนี้ขึ้นเลย
อ๋อ
คงจะกลับมาเล่น
อะไรนะ
ประเทศนี้หลักแล้วใช่ไหม
ก่อน
แม่อาหารอยู่นี่อ่ะ
บ่อยๆอ่ะ
จุ๊บก่อน
เกี่ยวกับว่า
เพราะ
ไม่ไปแล้ว
ไม่ไป
บ่อยๆเกี่ยวกับว่าบ่อย
อะไร
ไม่ไปไง
จะให้พูดไงอ่ะ
อ๋อไม่ไปแล้ว
เออ
ๆก็อยู่ประเทศอื่นแต่ใจอยู่ประเทศนี้อะไรเงี้ยเปล่า
เก่งเหลือเกิน
ไม่ทั้งตัวทั้งใจอยู่
เฮ้ยเกิน
อ๋อ
ใส่ไหมครับ
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ค่ะ
ถ้าเมื่อกี้ไม่ใส่สูทนั้นโดนกูนัวกูบอกเลย
โอ้ย
ใส่สูทเฮ้ยโนบิตะ
โนบิตะกับชินจังนี่เพื่อนกันไหมคะ
โอ้ยอย่าอย่าใกล้อย่าใกล้ผมมากครับอย่าใกล้ผม
อ๋อทำไมครับ
เฮ้ยใกล้เกินไปแล้ว
ทำไมอ่ะเบียดเลยลูกเบียดเลยเบียดเลยเบียดเลย
ไปชิดเลยครับไปชิดเลยครับไปชิดเลยไปชิดเลย
กองโจรครับลุกครับลุก
อย่าทำผม
เหรอ
เดี๋ยวอย่าทำผมเลยครับ
ข่มขืนว่าลูกข่มขืน
เฮ้ยเกิน
โดน
ทำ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 ไมล่ะครับคุณแบงค์
อ๋อผมผมมีหวานใจแล้วครับ
อ๋อ
อ๋อ
เราก็มีผัวแล้วไม่ต้องห่วงหรอกโอบาเนี่ย
ใช่แล้ว
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
แต่ผมยังไม่มีนะครับ
อ๋อจริงเหรอ
จริงเหรอ
ใช่ครับผมผมชื่อไข่ต้มครับ
ไข่ต้มสนใจดูนมไหม
ไข่ต้มครับ
นมฟองนมฟอง
อ๋อเมื่อกี้เราดู
ฟองฟองนมอ๋อเพราะว่าชื่อชื่อจริงผมอ่ะก็ชื่อจีนเหมือนกันครับหวังปี้เจ้า
เจ้าอย่าหวังค่ะ
อ๋อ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 ครับครับครับ
จริงผมก็มีชื่อจีนเหมือนกันนะข้าจะปี้
ออกในญี่ปุ่นนิดนึง
ใช่
กำหนักละ
แต่ลูตัน ก็มีชื่อเกาหลีนะแต่ลูตัน
อ๋อก็มีเหมือนกันนะฮะคอแยงรู ที่เกาหลี เขาเป็นผู้ใด
ยาเฮอ
บอกผมมาเดี๋ยวนี้เขาคือผู้ใด
เออผมผมผมแนะนำเขาอยู่พี่เขาบอกว่าเขาอยากรู้ประวัติคุณแบทผมเลยบอกว่า เดี๋ยวบอสผมมาบอสผมรู้ดีกว่าผมเยอะ
เอาเป็นว่าตมนอนดีกว่าไปอ่ะ
สักหน่อยแล้วกันไหนๆก็มาละ
ผมไม่มีไม่ถึงพันเลย
โอเคไม่เป็นไรครับเข้าใจเข้าใจวัยรุ่นทำเข้าใจฮะ
เพิ่ง เพิ่งมาเลยครับเนี่ยฝาแฝดผมครับ
หลงคนชื่อแมสต้องทำยังไงอะ
ต้องทำยังไงอ่ะ
มันหาทางออกไม่เจออะ ทำไงดีอะ บอกหน่อยได้ปะเห็นไหมบอกแล้วว่าหลงทาง
ฟังแบทนะหลงทางไม่ต้องทำอะไรหรอกแค่อยู่ข้างใจแบทก็พอแล้ว อยู่สองสองพอดีเลยแบทจะถามว่าแล้ว แฟนกับตะโปนี่ ตะโปรู้สึกไงตอนเนี้ย
ไม่รู้ที
เอ้าขำทำไมอ่ะ
ไม่รู้ดิตอนนี้ตอนนี้ก็ก็ปกตินะเขาก็แซวเล่นเฉย
แซวจริงเหรอ
ๆตามที่เห็นนั่นแหละ
ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นนะ
สนใจสนใจสนใจ สวัสดีฮะ
แมทแมทเจ๊เรา
ครับ
ไม่เอาเจ๊จะคุยกับผู้ชายปาก
คุณอะไรนะ
สวัสดีเอาชื่อช็อกโกแลต
อ๋อ
คุณอาคุณอา
นะ
คุณอาเป็นชื่ออะไรอ่ะ
โอ้ น่าตบสักที
แบทแบทจะมาหาเพื่อนแบทด้วย
อ๋อโอเคค่ะ
เขาชื่อลูก้าแต่เขาอยู่เขาอยู่ข้างบนแล้วอ่ะ
ไปไหน
บนสวรรค์น่ะ เนี่ย ตรงเนี้ย เป็นที่ว่างแล้วอ่ะมันคงหายหมดละคิดถึงเพื่อนสู้เคียงบ่าเคียงไหลกลับมากับแบทเนี่ย เอานอนยันทำไมอ่ะไม่ใช่ที่นอนที่ไหนอ่ะ เตะนะเตะนะ ถ้าตาโปชนะจะทำอะไร โอเคนั้นแบทขอพูดก่อนนะถ้า ถ้าแบทชนะ เปิดใจให้แบทหน่อย
โอเค ถ้าตะโปชนะเหรอแม็กต้อง เป็นลูกน้องตะโปหนึ่งวัน
โอ้โหลูกน้อง แค่นี้ก็ ไม่ใช่ลูกน้องอ่ะหนึ่งวัน
ทำตามตะโปใช่
โอเค
ชุดตามใจตะโป
นาทีครึ่งอะ
เดี๋ยว มีอย่างหนึ่งห้ามห้ามห้ามดำน้ำมุดน้ำนะ
โอ้ย
โทรได้ไหมอะถ้าโทรมันจะได้ยินเสียง
เฮ้ยเหลี่ยมเนี่ยเนี่ยเขาเรียกเหลี่ยม เนี่ยเขาเรียกเขาเรียกเหลี่ยมละเนี่ยบอกเขาไม่เหลี่ยม
โอ้โหโอเคนับแล้วนะ หนึ่ง
โอ้ อะไรวะ
ชนะ ชนะชนะ
ตาเดียวเองตาเดียวสามตานะครับอันนี้
มันอ่อนนะคะ
ตาเดียวไม่ต้องพูด มันต้องขิงไม่ต้องขิง หนึ่งสองสาม หัวส้มพุ่ม เฮ้ย เฮ้ยอยู่เดี๋ยววะ อ่อนให้เฉย
เนี่ยเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยนอนนอน
ไปละ เชียร์ละ เชียร์แล้วเชียร์แล้วเชียร์แล้วไอ้ ไป
แย่ แย่ ดูดิดูนี่ดิ โอ้น้องน้องอ่อนนะครับน้องน้อง
ที่จริงแวดก็อยากให้อันนี้แบบอยากอยากเป็นลูกน้องให้หนึ่งวันอยู่แล้วไม่ไม่เป็นไรแล้ว
อยากได้ยินจังเลยนะ ว่าอะไรนี่
ลูกพี่
ลูกพี่อะไรอะ
ลูกพี่ ลูกพี่ครับ อยากให้เป็นอยู่แล้วไงก็แบบสง ก็สงสารตะโปอยู่แล้วก็แบบอ่อนให้นิดนึงอย่างเงี้ย
เป็นตัวฟอร์ม
เหลี่ยมหรือเปล่าแม่ก็คิดในใจแบบโอ้ก็คนคนมันจะเหลี่ยมก็เหลี่ยมนะอะไรประมาณไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มี ไม่มีไม่มีเหลี่ยมได้ ไปดิไปเปลี่ยนชุดเลย มันมีกระโปรงไหมอ่ะ
ฮะ
อ๋อพอดีว่าอยากได้เพื่อนสาวอะค่ะ
โอ้โห
ลูกน้องพอดี
เชื่อผู้คนแล้วแบบแบดตื่นตัวแบบขอช่วงนี้แบบอยู่อยู่กับคนน้อยๆหน่อยได้ แบท ซ่อมล้อรถอะล้อมันมีเนี่ยเนี่ยโอ้สปริงมันแบบ ไม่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 จะทำอย่างนี้ไม่
เราเอ็นนะ
เอ็นนี่คือแนวหน้า
อันนี้ตัวอะไรครับเนี่ย
ต้องต้องคิดคำคมเลยนะ
อันนี้เขียด
ได้ลุงเดี๋ยวมาคิดมา
นี่คนนี้คนนี้น้องพี่เหมือนกันชื่อน้องตาโบ
ตา ตาโบสวัสดี
ตอนนี้เขาแอบไม่เล่นอยู่เขาเลยพูดเบา
ใครครับเนี่ย
หนูก็แอบหมามาเล่น
เป็นตัวอะไรล่ะ อ๋อโดนบังคับ
เดี๋ยวดิ ขัดคำสั่งเหรอ
ไม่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  ขอผมไม่ไม่ไม่ผมไม่ได้ชื่อนั้นครับ
คุณคุณคุณว่าเขาแต่งตัวเหมือนเหมือนตัวอะไรอะ
ดูเหมือนไอ้ พวกเขียด ที่ตัด
คุณคำพูดคำอะไรผมเนี่ย
ขัดคำสั่งลูกพี่เหรอ
อ๋อแอบ
เขียดร้องแอบเหรอ
สึกเริ่มอับอายแล้ว
ลงลง
จะสุดต้องใจถึงครับ
ท่าอื่นได้ไหมอ่ะโอ้โหขอแรงๆหน่อยค่ะขอ
เอาเอาไอ้ท่าสองสองเจ็ด นั่นแหละครับ
ได้ได้ได้
ได้นะได้นะได้นะ โอ้ my god สุดยอดพ่อหนุ่ม ลูกลูกพี่คนสั่งว่าอุ้ยลูก
นอนละ
อะไร อะไรอะ
เต้นท่าอะไรอีกไม่รู้อ่ะ เนี่ยสนุกสนุกคนเดียวอ่ะ อายเขาเนี่ย แล้วก็เป็นเราตามเขา เฮ้ย โอเคครับชื่นใจแล้วครับ
โอเคยัง
เปล่าผมจะมาไอ้นี่มาขอโทษนะผมไม่ได้ผมไม่ได้แกล้งพี่นะ
ครับครับไม่เป็นไรครับ
เราเราชื่อตาโบ ส่วนลูกน้องเราอะชื่อแบ๊
ไปแพ้เกมอะไรมา
เอ่อซ่อนแอบครับ
อ่อนอะเขาอ่อน
อ๋อผม
ประเทศตั้ง
ผมอ่อนให้อ่ะ
เขาแพ้เราสามศูนย์อ่ะเขาแพ้เราสามศูนย์อ่ะ
อ๋อคุณจะให้ผมอับอายไปถึงไหนครับ
อายท
มันมันน่าจะชื่อนี้น่าจะเยอะเมืองนี้สิบกว่าคน
ำใช่เหรอ
ไอ้นี่ผมจำเสียงได้อยู่
นี่ไงฮะพูดยากก็เดินตามอย่างนี้ไง
โอ้โหอย่ามาเล่นลิ้นนะ
ปัง